ค่ะ
ไปปิดทำไม
สวัสดีค่ะ
ทำไมเขาดังกึกกึกอย่างนี้
อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อแล้วก็เป็นผ้าถุงกี่ผืนนะมะ
กี่คน คนละผืน
อ่าคนละผืนสามผืนเนาะ
อืม
เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันสองผืนนะ
งั้นเอาไปทำไม
สองสองบ้านใช่ไหมสองบ้านหรือสามบ้านใช่ไหมสองบ้านบ้านนี้กับบ้านนี้ใช่ไหม
สองสอง
อ่ะโอเคไป ไปคุณแม่ เดี๋ยวเราเอาผ้าถุงกับเสื้อนี้ไปให้
นั้น พระไหว้เขา
บอเขาบอเขาบอได้มีศรัทธาขนาดนั้นเขาจำเป็นต้องได้ของให้แค่ของ พอใดเขาบูชานะคือเขาอยากได้อิหยังเราต้องเอาอันนั้นไป เว้ย
มันไม่ขวางทางเหรอคะ
ไม่ขวางทางหรอกลูก กลัวกลัวมันล็อก กลัวมันล็อกไว้
เจ็บเลยนะ เราไปดูผ่อนล้าง
ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาโทษหา
แมว